สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับ ทั้งในเรื่องของปัจจัยทางเทคนิครวมถึงปัจจัยเรื่องของข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะครับ วันนี้ก็ย่างเข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำปิดตลาดแดงลบทั้ง 5 วันเลยนะครับ ทองไทยลงมา 1,050 บาท ทิศทางสัปดาห์หน้าถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับ ข่าวสารไม่ค่อยมีประเด็นอะไรสำคัญ เน้นเรื่องของเทคนิคล้วนๆนะครับ ต้องมาดูว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป เดี๋ยวพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรพันธ์ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับ มาดูมุมมองของทางคุณภัทรินและก็เล่งหงกันว่าในช่วงที่ปลอดข่าววิ่งด้วยเทคนิคล้วนๆ ทองคำมีโอกาสจะลงลึกต่อหรือเปล่าหรือจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่ลงมาร่วม 120 ดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมาพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับสวัสดีคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำปิดตลาดแดนลบทั้งสัปดาห์เลยนะครับ แต่ว่าช่วง2วันสุดท้ายนี่ดูเหมือนว่า
ค่ะ
กรอบที่ปิดลบน้อยลงสัญญาณดีไหมครับอย่างนี้
ต้องบอกว่ายังไม่ดีนะคะ <chuckles>
ครับครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยระยะสั้นและระยะกลางเนี่ยกลายเป็นขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงพยุงตัวได้ด้วยระยะยาวนะคะ
อืม
ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่
อืม
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อสั้นกับกลางเนี่ยมันกลายเป็นขาลงแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพอมันพยายามทำการ rebound ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับจะ rebound เพื่อที่จะลงต่อ นะคะ
อืม
ยกเว้นแต่ว่าการ rebound เนี่ยสามารถเบรกแนวต้านสำคัญๆไปได้ เช่นณขณะนี้แนวต้านสำคัญเนี่ย อันดับแรกเลยจะอยู่ที่บริเวณ 2580 ต้องเบรกให้ได้
ครับ
step แรกนะคะ แต่ก็ยังไม่สวย ถ้าเกิดจะกลับระยะกลางเนี่ยเป็นขาขึ้นไปได้เนี่ย
อืม
จะต้องเบรกบริเวณ 2615 ถึง 20 บริเวณนั้นไปให้ได้ก่อน
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
แต่เขาพยายามสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีความพยายามยืน 2,600 หลายรอบแล้วเหมือนกันนะคุณนรินทร์แต่ว่า
ค่ะ
ไม่ไหวเนาะก็สุดท้ายก็ร่วงลงมาจริงๆโอเคถ้าเกิดมันยืน
ไม่ไหว ใช่ค่ะ
2580 2,600 ไม่ได้แนวข้างล่างฮะมีโอกาสไปได้ไกลแค่ไหนครับ
ค่ะ เรามองลึกสุดๆเลยนะคะ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยประมาณอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันซึ่งมันอยู่แถวๆ
ครับ
2,400 ต้นๆเลยค่ะ
โอ้โฮอย่างนั้นเลยเหรอครับคุณนรินทร์
ใช่ค่ะ อันนั้นคือเส้นค่าเฉลี่ย 200 นะคะ เพราะว่าไอ้ตัว
อืม
100 วันเนี่ยจะอยู่ที่ไอ้ตรงที่มันไปทำจุดต่ำสุดก็คือ บริเวณ 2540 แถวๆนั้น อันนั้นคือ
อืม
ค่าเฉลี่ย 100 วันนะคะ ส่วนตอนนี้ค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 24 ต้นๆเลย แต่ว่าเราก็หวังว่า มันมีความเป็นไปได้นะคะเพราะว่ามันขึ้นปีที่ผ่านมาเนี้ยมันขึ้นมาเยอะจริงๆขึ้นมาประมาณ700เหรียญอะไรอย่างงี้เลย
อืม ครับ อืมๆๆ
เลขกลมๆอะนะคะเพราะงั้นอย่างที่เราเคยบอกกันน่ะค่ะว่าลง300เหรียญเนี่ยแค่50%ของตัว
ครับ อืม
ไอ้ตัว Fibonacci ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็สามารถลงไปได้ถึง60กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอะไร
อ๋อ
ค่ะ ค่ะเพราะงั้นก็
ล็อต นี่ล็อตแรกตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานี่ลงมาประมาณ100สัก 100
เร็วมากค่ะเร็ว
170 100 100ผมจำไม่ได้170หรือ140เนี่ยนะครับล็อตแรกที่ลงมา
จริงๆ ใช่ค่ะถ้านับจากสูงสุดเนี่ย2,790ใช่ไหมคะ
ครับ
มาถึงต่ำสุดของ week ที่ผ่านมาก็คือ2540เอากลมๆแล้วกันนะคะ
อาๆๆๆ
ก็ได้ประมาณ250แล้วนะคะที่จริง
อือฮึๆ
ค่ะ250แล้วถ้าเกิดมันจะสัก350สมมุตินะคะ
อืม
ก็ไม่แปลกไม่แปลกสำหรับการปรับฐานนะคะแต่ยกเว้นแต่ว่าถ้าหลุดตรงนั้นลงไปอีกอันนี้เราเป็นระยะยาวก็จะกลายเป็นขาลงไปด้วยแล้ว
ครับ ครับ <chuckles> ครับ อาๆๆโอเคตอนนี้มาดูปัจจัยที่จะเบรกไม่ให้มันลงต่อมองยังไงมั่งอะครับมีอะไรที่จะเบรกไม่ให้มันลงต่อบ้าง
ใช่ ปัจ ก็คือปัจจัยเรื่องสงครามแน่นอนนะคะเรื่องแรกส่วนเรื่องที่ 2ก็คือการ
อืม
ปรากฏว่าเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยค่ะแทนที่มันจะเป็นปัจจัยบวกตอนนี้ใช่ไหม
อืม อืม
กลับกลายเป็นลบเพราะว่าท่านพาเวลเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านออกมาพูดนะคะบอกว่าไม่รีบเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจดีมากใช่ค่ะ
<chuckles> ครับ ดี <chuckles> อืมๆๆ
พอพูดอย่างงี้ยิ่งกลายเป็นทำให้ นักลงทุนเนี่ยมองเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องรองไปอีกแล้ว
อืม
กลายเป็นทำให้ราคาทองลดลงเพราะว่าตอนแรกอะเราก็คาดการณ์กันว่าปีเนี้ย วันที่18ธันวาเนี่ยน่าจะลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อะฮะ
ซึ่งใน Fed Watch 2เนี่ยก็ยังมีความน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ 61%
ครับ
นะคะสำหรับเดือนหน้าทีเนี้ยในปีหน้าเนี่ยใน Tool เนี่ยอย่างมากเนี่ยนะคะแค่2ครั้งเองนะคะช่วงก็คือช่วงมีนาแล้วตอนนี้เลื่อนมาเป็นเดือนกันยาแล้วค่ะซึ่งอยู่ที่ประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์เองด้วย
อืม อืม
ก็คือ
อือฮึ
มันดูน้อยมากๆมันดูแบบเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องรองไปแล้วเรื่องแบบที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะรวมกับสิ่งที่ท่านพูดออกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ คือถ้าเกิดว่าเราดูทรัมป์ในช่วงก่อนหน้าคุณธรินเขา
ค่ะ
อยากให้ลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำไปถูกไหม ใช่ไหมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อ
ค่ะ
แต่ว่าคุณเจอโรมพาเวลก็กังวลในเรื่องของเงินเฟ้ออยู่เหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ประกอบกับตอนเนี้ยในนโยบายต่างๆของท่านทรัมป์เนี่ยนะคะมันมีสิทธิ์ทำให้เงินเฟ้อเนี่ย สูงขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าด้วย
อาดีกลับมานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะด้วยนโยบายต่างๆของเขาในการขึ้นภาษี และอีกหลาย ๆ อย่างอะนะคะ เพราะงั้นตรงเนี้ย ก็อาจจะทำให้ทางเฟดเนี่ยคิดว่าเออยังไม่รีบดีกว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพื่อป้องกันเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
คือตัวเลขหลายตัวมันก็ย้อนแย้งนะคุณนรินทร์อย่าง CPI รอบที่ผ่านมา CPI ดีดขึ้น ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตอน
ค่ะ
นั้นเราตอนนั้นที่เขามองกันว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเหลือแค่ 65% โอกาสที่จะลด
ค่ะ
พอ CPI ดีดสูงเออตัวเลขที่เฟดมีโอกาสลดกลับดีดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แลหลายๆหลายๆตัวมันแลดูย้อนแย้งพอสมควรนะคุณภัทรินใช่ไหมครับ
ใช่ ย้อนแย้งกัน ใช่ค่ะก็เหมือนกับตอนนั้นที่ข่าว Non-Farm ออกมา
อืมอืม
แย่มากแต่อ้าวทองกลับขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะใช่ไหมคะเหมือนกันตอนนี้นะคะเรามองว่าเนื่องจากเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอะไรที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงนี้
<chuckles> อืมอืม
นะคะ
อืม
แล้วก็เพิ่งเสร็จสิ้นกันไปเนี่ยแล้วก็ตอนนี้คนมาจ้องมองว่าท่านทรัมป์เนี่ยจะออกนโยบายอะไร
อืมอืมอืม
จริงๆกันบ้างแล้วรวมกับ ในสภาคองเกรสทั้งวุฒิสภาทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย น่าจะเป็นของสีแดงหมดเลยนะคะ
หมดเลยครับใช่ครับล่าสุดหมดเลย
ใช่เพราะงั้นการออกนโยบายอะไรต่างๆของเขาเนี่ยน่าจะผ่านฉลุยทุกอย่างที่เขาคิดเพราะงั้นตรงนี้มากกว่าค่ะที่ส่งผลต่อราคาทองคำ
อืม
คราวนี้เราคนนักลงทุนคงต้องมาจดจ้องดูว่านโยบายที่
อืม
ท่านทรัมป์ออกมาเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมีผลอย่างไรต่อราคาทองคำ
อืม
อย่างที่บอกค่ะเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยเนื่องด้วยว่าลดมาครึ่งทางได้แล้วด้วยอย่างเงี้ย
อาอืมๆ
เหลืออีกครึ่งหนึ่งเราก็คาดว่าปีนี้อีก1ครั้งปีหน้า2ถึง3ครั้งอะไรแบบนี้ก็ดูทุกคนเหมือนซึมซับเรื่องนี้ไปแล้ว
อืม
price in ไปแล้ว
อืม
ค่ะค่ะเพราะงั้นคนรอเรื่องใหม่ๆก็ว่าด้วยนโยบายว่าด้วยอะไรอย่างงี้และทองคำตอนนี้ก็ยังมีแรงหนุนพอสมควรก็จากเรื่อง สงครามหรืออะไรพวกนี้ค่ะเพราะงั้นอย่างที่บอกระยะยาวนะคะมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าถ้าหลุดจุดที่เคยบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะกลายเป็นขาลงทั้ง3ระยะเลยคือสั้นกลางยาวนะคะก็ต้อง
อืมอืม สัญญาณสัญญาณสงครามเองก็แลดูไม่ค่อยสู้ดีนะคุณภัทรินเพราะว่า
ใช่ค่ะ
จากข่าวที่ออกมารู้สึกทรัมป์ค่อนข้างจะ อยากจะให้มันจบเร็วๆถูกไหมครับสงคราม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ24ชั่วโมงบ้างอะไรบ้างค่ะเพราะงั้นก็เรื่องนี้มันก็เลยทำให้ทุกทุกทุกข่าวตอนเนี้ยมันเลยเป็นผลลบกับทองคำหมดเลย
อืม แบบอืมอืมอือฮึ
ใช่
อะกลยุทธ์อะเอาก่อนสัปดาห์หน้าก่อนมีอะไรต้องติดตามบ้าง
สัปดาห์หน้านะคะตัวเลขจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมาก
สำคัญนะ
ใช่ที่มีก็ unemployment claim อย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
โอ้อย่างงี้นี่ยิ่งน่ากลัวเลยนะคุณภัทรินนะ
Core PCE ใช่ค่ะคือสัปดาห์ที่แปลกนะคะสัปดาห์ที่ไม่ได้มีข่าวอะไรมาก
อืม
เราก็อาจจะต้องพึ่งทางเทคนิคล้วนๆอะนะคะเพราะงั้น
อือฮึ
และบางครั้งมันสวิงแรงด้วย <chuckles>
อือฮึ
ก็เป็นที่แปลกเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเทคนิคยิ่งไม่ดีนะคุณภัทรินราคาทั้ง
ไม่ใช่
ลด high ต่ำลง low ก็ต่ำลงตลอดเวลาเลยนะทั้ง5วันเนี่ยครับ
ใช่ๆ
สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ก็ถ้าทางเทคนิคสัญญาณไม่ดีเลยค่ะต้องบอกว่ามันเป็นดูเป็นขาลงอย่างสั้นระยะสั้นกับกลางเนี่ยแน่ๆเป็นขาลงเพราะงั้นเรา
อืม โอเค
ก็ ถ้าเป็นขาลงเราก็ต้องเด้ง sell
ครับ
ค่ะต้องเด้ง sell
กรอบยังไงดีครับกรอบการลงทุนยังไงดีครับสัปดาห์หน้า
ถ้า Gold Spot นะคะเรามองว่าถ้าเด้งไปบริเวณ2580แถวๆนี้ซึ่งก็เป็นแนวต้านแรกนะคะก็
อืม
ทยอยขาย
ครับ อือฮึ
ถ้ายิ่งใครมีถือซื้ออยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้ขายนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสามารถผ่าน เอากลมๆ2620ไปได้อันเนี้ย
อืม
ถ้าเรามีขายอยู่ก็ควรที่จะ stop loss นะคะ
ครับครับ
ค่ะมองอย่างนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ยก็บริเวณนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าขายค่ะ
อือฮึ ครับแล้วมา TP แถวไหนดีครับถ้าเกิดว่าเราไปเข้าตรงสัก2580
ก็จริงๆถ้าเอาสั้นๆก็แถวนี้ก็ได้ค่ะก็คือ 2560ถึง2540เนี่ยช่วง20เหรียญบริเวณเนี้ยสามารถ
ครับ อืม
TP ได้แต่ว่าถ้าหลุด2540ลงไป นะคะ
อืม
เรามองไปที่บริเวณประมาณ2,500ก่อนนะคะแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือแถว2480แถวๆนั้นเพราะว่ามันจะเป็นประมาณ300เหรียญเป๊ะๆเลยนะคะจากจุดสูงสุดนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดเผื่อให้ลงไปอีกก็ประมาณ300
<chuckles> ครับ
50-70เหรียญอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น2,400ต้นๆซึ่งเป็นค่าเฉลี่ย200วันพอดีเลยนะคะก็คือถือเป็นจุดเข้าซื้อที่น่าซื้อค่ะ
ครับ mood เราคุยกันคนละ mood เลยนะคุณภัทรินนะจากสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยเราคุย mood ขึ้นขึ้น
<laughs> เอา ใช่ ใช่ค่ะ
ย่อ buy ย่อ buy ย่อ buy กันอย่างเดียวเลยนะ
จริงๆทั้งต้องบอกว่าทั้งปีที่ผ่านมามากกว่าค่ะที่เรา
อืมๆๆใช่ๆๆ
mood เราคือย่อ buy ขึ้นๆๆๆแต่ว่าณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันกราฟมันบอกแบบนั้นน่ะค่ะกราฟมันบอกว่ามัน
อืม
เริ่มหักหัวลงแล้วอะนะคะแต่ว่า จริงๆระยะมันยังเป็นแค่1-2สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองเพราะงั้น
ครับ
ต้องดูว่ามันก็ยังมีโอกาสนะคะมันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้อยู่นะคะเพราะงั้น
ครับ
แต่ถามว่าถ้าให้ชั่งน้ำหนักเรามองโอกาสลงน่าจะมีมากกว่านะคะจากกราฟจากข่าวทุกทั้งเทคนิคทั้ง
อือฮึ
Fundamental ทั้งสองทางนะคะก็ชั่งน้ำหนักให้ทางขาลงมากกว่าณตอนนี้
อืม แต่ว่า อาจจะมีรอบ rebound บ้างไหมนะคุณภัทรินเพราะว่ามันลงมาก็
อาแน่นอนค่ะแน่นอน
ใช่ไหมมันลงมาระดับหนึ่งแล้วอาจจะมีรอบ rebound ขึ้นไปสัก50-60เพื่อลงต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจจะมีอาจ
ค่ะ อาเป็นไปได้
จะมีได้เนาะ
ได้แน่นอนค่ะได้
โอเค ทองไทยล่ะครับทองไทย
ทองไทยวันนี้อยู่ที่4 42ใช่ไหมคะที่เราคุยกันครั้งก่อนว่า42ก็มาให้เห็นแล้ว42350นะคะวันนี้
อืม
มองว่ารับแรก42,000ถ้วนๆนะคะ
ครับ
42,000ถ้วนแล้วก็รับต่อไปก็41,700นะคะ
อืม นี่ยังดีเนาะได้มีเงินบาทอ่อนมาช่วยหน่อยนึงนะ
ใช่
โอ้โหไม่งั้นทองไทยก็ดูไม่จืดเหมือนกันคุณภัทรินถูกไหมครับ
ใช่ <chuckles> ค่ะต้องบอกว่า Gold Spot เนี่ยมันลงแรงกว่าอัตราส่วนที่
ใช่
เงินบาทมันจะอ่อนนะคะเพราะงั้น
ครับ อือฮึ
ก็มันก็เลยเป็นการที่ทำให้ทองคำไทยลงแรง
อืม
ค่ะ
คุณภัทรินมองลึกที่สุดเท่าไหร่ครับทองไทยประมาณ41,000เห็นไหมครับ
41 จุดๆๆเนี่ยเห็นน่าจะเห็น
อืม น่าจะเห็นเนาะ
แน่ๆ น่าจะเห็นแน่ๆค่ะแต่ว่าจะเท่าไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่า
อืม
เอาลึกสุดๆเลยนะคะมองว่าไม่น่าลงไป อีกสัก พันกว่าเนี่ยน่าจะ
อืม
เห็นอย่างมากก็40,800อะ คิดว่าประมาณนั้น <chuckles>
<chuckles> ผมว่าโอ้โหคนไป
40,500หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ติดแถว44,000นี่ก็เต็มกลืนนะคุณนรินทร์ถ้าลงมาขนาดนี้ถูกไหมครับ
จริงๆ40,500เนี่ยก็เคยเป็นจุดที่เป็นแนวรับที่สำคัญแล้วก็แข็งมากๆจุดหนึ่งค่ะตอนนั้น
อืม ผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามอะผมไม่เคยถามหลายคนละ ลงมาถึงตรงนี้คัดหรือยังถ้าเกิดอยู่บนแถวถ้าเกิดใครไปเปิด
ค่ะ
position แถว44,000หรือว่าเขาคัดกันไปหมดแล้วครับคุณนรินทร์หรือว่า ลงมาถึง 42,000กว่าๆ42,000ต้นๆตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครยังถืออยู่ต้องคัดไหมครับหรือว่ายังถือรอ
เอ่อ ต้องถามว่า Money Management ของแต่ละท่านเป็นยังไงนะคะ
เป็นยังไงใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ใช่ก็คือถ้าเกิดว่าเขาซื้อ เพราะเขาลงทุนระยะยาว
อา
แน่นอนเขาก็ไม่คัด
ไม่ขายเนาะอืมๆๆ
ใช่ไหมคะ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดลงทุนระยะสั้นซื้อๆขายๆแบบ เร็วๆอย่างเงี้ยค่ะระยะสั้น ก็สมควรที่จะคัดนะคะ
ครับอือฮึ
ค่ะเพราะไม่อย่างงั้นเราจะต้องรอนานกว่านานเลยกว่าที่จะออก
เออ
position ที่มีอยู่ได้ค่ะ
ครับ อืม ผมกำลังจะถามเลยเรื่องของประเมินลงรอบนี้ใช้เวลานานแค่ไหนอะคุณภัทริน
<chuckles>
ประเมินได้ไหม
ค่อนข้างยากค่อนข้างยากเพราะว่าเพิ่งเริ่ม
6 เดือน 6เดือนปีหนึ่งไหวไหมครับ
เราต้องบอกว่ามัน
ห
เราต้องบอกว่า
รือจะมากกว่านั้น
เนื่องจากว่ามันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่มเลยนะคะ
อืม
และระยะยาวในกราฟเนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่
อืมๆๆๆๆ
ค่ะเพราะงั้นอันนี้เราจะประเมินยากนิดหนึ่งเพราะว่า อยู่ๆมันอาจจะมีสงครามตูมตามถ้าเกิดขึ้นมาหรือท่านทรัมป์เกิดออกนโยบายอะไรแรงๆที่มีผลหนุนต่อราคาทองคำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นไปได้หมดนะคะหรือว่าท่าน
อา อืม ครับ
Powell ออกมาพูดว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
อืม
ปีหน้าไม่
<chuckles>
ลดเลยไม่ลดอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลิกจากสิ่งที่ทุกคนคาดเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับคุณผมกลัวคุณมาเวลจะบอกเออผมก็จะเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันนะครับ
<chuckles> <chuckles> ใช่ค่ะ เกิดว่าท่านจะแบบพลิกบอกว่า โอ้โฮ แบบ
อืม
ชะลอไปก่อนแล้วกันปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ใช่ไหมคะ มันก็
ครับ
จะยิ่งทำ ถ้าอย่างนั้นจะยิ่งทำให้ทองลง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการพลิกว่าแบบ
อืม
อะ ลดเร็วขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะทำให้ทองขึ้นได้ เพราะงั้นมันเป็นไปได้หมด เราอาจจะต้องดู step by step ดีกว่า
อืมๆๆ
แต่ถ้าถามว่า
ครับ
เกิดพลิกโผว่าระยะยาวกลายเป็นขาลงไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องบอกว่า 6 เดือนถึง 1 ปีมีแน่นอนค่ะ
อืม โอ้โฮผมจำได้รอบที่แล้วเนี่ยกว่าจะขึ้นมานี่ใช้เวลานานพอสมควรนะคุณมารินถูกไหมครับกว่าจะขึ้นมาเนี่ย
ใช่ค่ะบางรอบเป็น 2 ปีอย่างงี้ก็มีนะคะ
2 ปี 2-3ปีเลยนะคุณมาริน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่บางรอบ
คือรอบที่แล้วเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ได้โควิดมาเนี่ยผมว่าทองก็ยังไม่ขึ้นมานะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอมีโควิดทองลงก่อนด้วยซ้ำตอนแรกค่ะ
อือฮึ อืมๆๆๆ
จาก 1,900 ลงไป 1,600 กว่า ณ ตอนนั้น
โอเค
แล้วกว่าจะค่อยๆไต่ขึ้นมาค่ะ
อือฮึอย่างงี้ก็ต้องเหมาะกับก็ยังต้องลงทุนสั้นเหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณมัจจริน
แล้วแต่ Money แต่อย่างที่บอกแล้วแต่ Money Management ของแต่ละท่านเลย ถ้าเกิดว่า
โอเค
กินเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย ก็ต้องเป็นดูว่าเทรดทีละเท่าไร
อืม
ไม้ละเท่าไร อย่างเงี้ยค่ะต้อง
ครับ
manage กันเองว่า จะจัดการยังไงนะคะกับแต่ละ position แต่ว่าถ้าเกิดว่าถือยาวๆ
อืม
เราไปดูประวัติที่ผ่านมากี่สิบ หลายสิบปีที่ผ่านมายังไงทองคำไทยเนี่ยมันขึ้นตลอดอยู่แล้ว
อืม
แน่นอนมันมีการย่อลงบ้างนะคะ
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ย อาจจะ 2 ปี 3 ปี
อืมๆๆ
มั่นใจว่ามันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมา
ครับ
ยืนได้แน่นอนค่ะ
ครับลูกค้าเล่งหงยังมี position buy เยอะอยู่เยอะไหมครับ
มีนะคะ
มีเยอะอยู่ใช่ไหม
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้า buy กันเยอะมาก
อ๋อแสดงว่าซื้อถัวลงเฉลี่ยลงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เข้า buy กันเยอะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรอเกาะติดดูแล้วกันนะครับสัปดาห์หน้ามีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดู
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ครับ โอเคขอบพระคุณมากครับคุณนรินทร์ครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ต้องจับตาตลาดทองคำใกล้ชิดนะครับแม้ว่าเมื่อวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เนี่ยการปิดปรับตัวลงจะค่อยๆบีบแคบลงมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูใน time frame รายสัปดาห์เนี่ยยังลงมาแท่งแดงใหญ่เต็มๆเลยนะครับร่วม120ดอลลาร์โอกาสแนวโน้มก็ยังมีโอกาสลงไปได้ต่อแต่ว่าจะมีการช่วงจังหวะ rebound ให้กลับขึ้นมาได้หรือเปล่าตรงนี้น่าสนใจครับ 2,580 2,600 ถ้าเกิด rebound มาถึงจุดนั้นก็ยังเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อเพื่อเล่น short นะครับทางฝั่ง short น่าจะอยู่ได้เปรียบมากกว่าทองไทยเองยังคงต้องจับตาค่าเงินบาทละครับว่าจะสามารถเข้ามาช่วยเหลือการปรับตัวลดลงได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้นักลงทุนต้องประเมินสถานะของตัวเองนะครับคนที่อยู่ใน position เล่นสั้นเล่นกลางเล่นยาวดูหน้าตัก MM การลงทุนไว้ดีๆนะครับ Money Management ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่าราคายังไม่เห็นสัญญาณการ rebound กลับมานะครับต้องดูกันว่าจะสามารถรับกันได้แค่ไหนส่วนนักลงทุนระยะยาวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสามารถถือยาวรอราคาดีกลับได้แต่ว่ารอบนี้ไม่มั่นใจนะครับว่าต้องใช้เวลาลงไปมากน้อยแค่ไหนนี่คือมุมมองของคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดต้องขอบคุณมาที่ด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ข้อมูลต่างๆช่องทางต่างๆของเราด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ